สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องของการถ่ายภาพครับ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความมุ่งหวังนะครับ อยากจะให้คุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับได้รับโอกาสที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพ เพื่อนำไปใช้เป็นงานอดิเรกในชีวิตประจำวันของเรา รวมไปถึงอาจจะพัฒนาถึงขั้นประกอบอาชีพเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราไปพบเรื่องราวดีๆ กับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
ภาพที่คุณถ่ายมาบางครั้งอาจจะเบลอเหมือนคนที่เพิ่งตื่นนอน จะมองอะไรให้ชัดต้องขยี้ตาให้เข้าที่ซะก่อน การถ่ายภาพก็เหมือนกัน ถ้าก่อนกดชัตเตอร์ไม่ได้มีการปรับโฟกัส หรือความคมชัดให้ถูกต้องก่อนแล้ว บางทีภาพของคุณอาจจะเบลอไปตลอดก็ได้ ถ้าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ไปชมกันครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการโฟกัสกันครับโฟกัสจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาพูดคุยกับวิทยากรของเราประจำวันนี้ครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางการถ่ายภาพนะครับและเทคโนโลยีทางการพิมพ์นะครับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์อภิวัฒน์นุตเวชครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับคำนี้เราจะได้ยินกันเยอะมาก เรื่องของการโฟกัสนะครับ
ครับ
โฟกัสเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรให้อาจารย์ให้คำนิยามให้ความหมายหน่อยกัน
ก็ คือลักษณะของการโฟกัสเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเราจะต้องพยายามทำภาพที่เลนส์เนี่ยนะครับเห็นแล้วก็รวมแสงไปที่ตัวรับภาพเนี่ยให้ชัดให้ได้นะครับอันนี้ก็คือนิยามสั้นๆของคำว่าโฟกัสดังนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยพยายามที่จะโฟกัส
ครับ อือฮึ ครับผม
ตัวเลนส์เนี่ยไปยังภาพหรือจุดที่เราสนใจ
ก็คือเพื่อให้ภาพจุดสนใจที่เราคมชัดขึ้น
เพื่อให้ภาพ เพื่อให้จุดสนใจของเราเนี่ยเกิดความชัดขึ้นมาเพราะว่าถ้าเลนส์ที่ไม่ได้โฟกัสเนี่ยภาพที่ได้เนี่ยก็จะเบลอนะครับใช้การอะไรไม่ได้นะเพราะฉะนั้นระบบโฟกัสเนี่ยจึงเรียกว่าเป็นระบบที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าระบบอื่นๆในกล้องเลย
อือฮึ ครับ อืม
นะครับเพราะถ้าไม่โฟกัสก็ไม่ได้ภาพว่างั้นเถอะ
เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่โฟกัสไปนี่บางทีภาพเราออกมาเบลอๆใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับภาพเบลอมันก็มีคุณภาพต่ำใช่ไหมครับก็ไม่ตรงความต้องการของเรานั่นเองครับ
ครับ ครับผม ทีนี้ในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยอาจารย์มันมีรายละเอียดในเรื่องของการที่เราต้องศึกษาเนี่ยในเรื่องไหนบ้างครับ
ครับอันนี้ก็เล่านิดนึงกันแล้วกันเพราะเรื่องโฟกัสเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับการถ่ายภาพเลย
ครับ อือฮึ
นะครับก็คือตั้งแต่ในยุคที่เราใช้กล้องที่เป็นกล้อง manual อยู่เนี่ย
ครับ
นะครับกล้อง manual เนี่ยจะไม่มีระบบ auto focus เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคกล้องประเภทนี้เนี่ยผู้ใช้เนี่ยจะต้อง หมุนวงแหวนโฟกัสเองเพื่อโฟกัสภาพให้ปรากฏชัดทีนี้เนี่ยเราจะรู้ว่าภาพปรากฏชัดได้ยังไงเนี่ยนะครับสำหรับในยุคกล้อง
อือฮึ ครับ
manual เนี่ยก็จะต้องมองผ่านช่องมองภาพเพื่อมองว่าภาพที่ปรากฏบนกระจกฝ้าโฟกัสซึ่งอยู่ภายในกล้องนี้เนี่ยมันชัดแล้วหรือยังอันนี้เป็นระบบ
อือฮึ
manual
ครับ
ซึ่งใช้กันมานานมากแล้ว
ครับผม
นะครับระบบ manual นี้แต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปกล้องมันเริ่มที่จะมีพัฒนาการมากขึ้นมีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรมากขึ้นเนี่ยกล้องสมัยใหม่เนี่ยก็เลยอย่างเช่นกล้อง
ครับ ครับผม
compact ที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในเพื่อจะ
Compact
ช่วยในการโฟกัสให้อัตโนมัติเราก็เลยเรียกว่าเป็นระบบ auto focus
อ๋อครับผม
นั้นระบบโฟกัสเนี่ยก็อาจจะจำแนกได้แค่2แบบง่ายๆเลยก็คือ
ครับ
ระบบ manual focus กับระบบ auto focus
เท่านั้นเองสองประเภท
ครับเท่านั้นเอง2ประเภทเท่านั้นเองหลัก
หลักๆก็คือถ้าเป็น manual นี่คือเราต้องปรับเอง
ๆปรับเองเลยครับ
ปรับเองตามชื่อนะครับแต่ถ้าเป็น auto กล้องปรับให้
ต้องปรับให้ครับ
ครับผมทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ ในเรื่องของจอภาพในเรื่องของการปรับแบบ manual ก่อน
ครับ
ดีกว่านะครับเรื่องของโฟกัสเราปรับยังไงแล้วมีลักษณะยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ อ๋อสำหรับ กล้อง manual เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่กล้อง manual แบบใช้ฟิล์มเนี่ยครับหลายท่านตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่รู้จักหรือไม่คุ้นเลยแต่ว่ากล้องประเภทนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่ามีมานานแล้วนะครับมีการใช้งานมาเป็นแบบ100
ครับ
ปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของระบบช่วยโฟกัสเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมามากแล้วนะครับสำหรับจอภาพที่อยู่ภายในซึ่งเผอิญว่ามันมีขนาดเล็กมากเราก็คงไม่สามารถจะเข้าไปดูได้นะจอภาพเนี่ยก็ให้นึกตามที่บอกไปก็แล้วกันก็คือว่าจอภาพเนี่ยถ้าเป็นจอแบบพื้นฐานง่ายๆก็เป็นกระจกฝ้าธรรมดา
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
นะครับเวลาเราโฟกัสภาพเนี่ยภาพก็จะมาปรากฏบนกระจกฝ้า
ครับ
ชัดก็ชัดเบลอก็เบลอทีนี้เนี่ยจะชัดหรือเบลอเนี่ยขึ้นกับสายตาของนักถ่ายภาพ
ครับผม อ่าฮะ อือฮึ
ผู้นั้นนั่นเองก็ถึงเรียกว่าเป็น
ครับ
manual
อ๋อครับผม
ก็คือ นักถ่ายภาพเป็นคนตัดสินใจเองเลยว่าภาพนี้เนี่ยชัดหรือไม่ นะครับในยุคแรกๆเป็นอย่างนั้นขึ้นกับเราเลย
ขึ้นกับเราด้วย ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคต้นๆเนี่ยการถ่ายภาพให้ได้ชัดเนี่ยอาจจะเรียกว่าต้องใช้เวลาพอสมควร
ครับ อ่า
ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บแล้วก็ได้รูปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยมีการพัฒนาช่วยในการให้เราโฟกัสได้ง่ายขึ้นนะครับโดยการอย่างเช่นว่ามีการเพิ่ม การช่วยเข้าไปอย่างเช่นเขาเรียกว่า split image
ครับ
คือจะเป็นภาพที่ สามารถจะมองว่าชัดหรือไม่ชัดเนี่ยโดยการที่ภาพเนี่ยแยกออกจากกันได้
อือฮึ
ภาพเส้นในภาพนี่จะขาดจากกันถ้ามันยังไม่ชัด
อ๋อครับ
พอมันชัดแล้วเนี่ยเส้นในภาพก็จะกลืนเข้ามาหากันนะฮะอันนี้ก็เป็นระบบช่วยอันหนึ่ง
ครับ
นะครับเป็นชิ้นปริซึมอันหนึ่งติดอยู่บนกระจกโฟกัสเลย
อืม
นะครับหรือจะอีกอันหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินกันก็คือไมโครปริซึม
ครับ
นะครับปริซึมขนาดเล็กๆเนี่ยก็ติดอยู่บนกระจกฝ้านี่แหละภาพที่ปรากฏเนี่ยนะครับจะ
อือฮึ
ไม่ชัดถ้า ตัวภาพเนี่ยแตกออกมาเป็นเหมือนมองหาปริซึมภาพจะแตกเป็นพิกเซลเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าภาพเนี่ยกลืนเข้ามาเป็นภาพเดียวกันก็แสดงว่าโฟกัสชัดพวกนี้เนี่ยจะเป็นระบบช่วยเหลือการโฟกัส
ครับ อือฮึ ครับ
แบบ manual ทั้งสิ้นนะครับเพราะอย่าลืมว่ากล้อง
อือฮึ
manual นี่มีมานานกว่ากล้อง auto
auto ใช่ไหมฮะ
auto เพิ่งมีมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง
เพราะฉะนั้น
นะครับ
คือช่างภาพนี่จริงๆแล้วก็ควรที่จะรู้ในเรื่องพวกนี้ไว้ด้วย
ใช่เพราะยิ่งเป็นช่างภาพในระดับที่เป็น professional เนี่ยนะครับก็ต้องฝึกใช้ได้ทั้งสองระบบแบบอย่างคล่องแคล่วนะครับ
ครับ ครับ ครับผมที่ผมได้ยินคำศัพท์มาอยู่คำหนึ่งครับอาจารย์เขาชื่อว่า range finder ครับอันนี้นี่คืออะไรครับอาจารย์
กล้อง Range Finder เนี่ยนะครับเป็นระบบ การช่วยโฟกัสอีกแบบหนึ่ง
ครับ
คือว่าที่ตัวกล้องเนี่ยนะครับจะมีช่องมองภาพ2ช่อง จะมีช่องมองภาพมีช่องให้แสงเข้าเนี่ย2ช่องนะครับ
อืมอืมอืม ครับ
ซึ่งกล้องตัวนี้ไม่ใช่นะฮะแต่ว่าถ้าระบบ Range Finder เนี่ยจะมองเห็นชัดเจนเลยว่าจะมีอยู่2ช่องก็คือว่าภาพซ้ายและภาพขวาเนี่ยมันจะ เข้ามาซ้อนกันเป็นภาพเดียวถ้าเราโฟกัส ตรงตำแหน่งนั้นถูกต้องแล้วแต่ถ้าโฟกัสยังไม่ถูกต้องตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยภาพก็ยังแยกกันอยู่
อืมอืม อ๋ออันนี้
นี่ก็เรียกว่า range finder
จะอยู่ในระบบของ manual ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นกล้อง manual ก็กล้อง range finder ที่ได้รับความนิยมมากก็คือของที่ได้เคยชื่อได้ยินกันคือกล้อง Leica
อ๋อครับ
รุ่น M นะครับรุ่นเป็นกล้องที่เป็นใช้การโฟกัสแบบ
ครับ
range finder เข้าช่วยเลย
เออแล้วถ้าเทียบกันในระหว่าง3-4ระบบที่อาจารย์บอกมาเนี่ย
นะครับ ครับ
3-4แบบเนี่ยอันไหนที่ช่วยในการโฟกัสได้ดีที่สุด
คืออย่างนี้ครับอย่างเช่นว่ากล้อง range finder เนี่ยจะมีขนาดเล็ก compact เล็กๆนิดเดียวฉะนั้นเนี่ยจะนิยมใช้บรรจุในกล้องที่มีขนาดเล็กอย่างเช่นกล้อง
ครับ อ่าฮะ อืม
Leica M เนี่ยจะเป็นกล้องที่มีขนาดเล็ก
ครับ
นะครับแล้วก็ มีตัวเลนส์เนี่ยนะครับซึ่งไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างเลนส์กับตัวกล้อง
อือฮึ
นะครับอย่างเช่นกล้องเนี้ยแล้วถ้าเรามองผ่านช่องมองภาพอันนี้เนี่ยเลนส์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ
อ๋อครับผม
กล้องเลยนะฮะอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีขนาดเล็กเนี่ยก็จะนิยมใช้
ครับ
range finder
ครับ
ส่วนถ้าระบบช่วยโฟกัสอย่างเช่นที่เป็นกระจกฝ้าเป็นไมโครปริซึมเนี่ยจะเป็นกล้องอีกตระกูลหนึ่งที่ก็เรียกว่ากล้อง single lens reflex
อือฮึ
เพราะนั้นมันจะแยกกันชัดเจน
เป็น SLR
เป็น SLR เนี่ยครับชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยนะครับ ครับผมเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพักกันนะครับไปพบเรื่องราวดีๆจากอาจารย์สงครามโพวิไลกันก่อนครับเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์อภิวัฒน์กันต่อนะครับ
อาจารย์คะ ประสบปัญหาในการถ่ายภาพอีกแล้วค่ะ ถ่ายภาพออกมาแล้ว ภาพออกมาเป็นขาวๆฝ้าๆ เหมือนถ่ายย้อนแสงนะคะอาจารย์ หรือว่าเปิดช่องรับแสงมากเกินไป แต่ดูในมาตรวัดแสงก็พอดีนะคะ หรือว่าหนูจะถ่ายภาพไม่เป็นล่ะคะ
มีหลายคำถามของนักถ่ายภาพนะครับว่า เวลาถ่ายภาพมาแล้วเนี่ย มันเป็นฝ้าๆนี่เพราะอะไร ถ้าเราจะคิดดูตามหลักง่ายๆนะครับการถ่ายภาพเนี่ยมันเกิดจากเลนส์แน่นอนครับ เกิดจากเลนส์ เป็นส่วนใหญ่เลย คำถามบางคำถามบอกว่าวัดแสงก็พอดีแล้วทำไมภาพมันขาวไปดำไป สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าท่านวัดแสงได้พอดีก็จริงครับแต่ว่าเลนส์ที่ท่านใช้อยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะมีปัญหา ข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องเลนส์มีปัญหาเช่นกรณีที่เลนส์ขึ้นรา กรณีที่เลนส์นั้นมี มันไปแตะที่หน้าฟิลเตอร์ก็ได้นะครับกรณีที่พบเห็นได้มากที่สุดก็คือกรณีที่ถ่ายย้อนแสงนะครับ บางทีไม่ได้ย้อนแสงมากหรอกครับ ย้อนแสงมาโดยที่แสงลอดจากใบไม้ก็เป็นนะครับแล้วยิ่งเมื่อลอดใบไม้มาแล้วมากระทบกับฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์โดยแท้แล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นฟิลเตอร์ป้องกันเลนส์ไม่ว่าฟิลเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันมีราคาที่ต่างกันครับฟิลเตอร์บางชนิดราคาถูกเมื่อแสงตกกระทบนิดเดียวมันก็เกิดการ reflection เข้าไปก็ทำให้เกิดฝ้าขึ้นภายในภาพได้ถึงแม้ว่าท่านจะวัดแสงพอดีนะครับ เพราะนั้นการที่เราจะถ่ายภาพไม่ให้เกิดฝ้าขาวหรือแสง flare หรือบางวิชาใช้คำว่า glare ก็ได้เข้าไปในเลนส์เนี่ยครับอย่าถ่ายย้อนแสงนะครับเช่นเราถ่ายภาพบุคคลสักคนหนึ่งยืนอยู่กลางแสงแดดแล้วดวงอาทิตย์ส่องมาด้านซ้ายหรือด้านขวาเป็นแนวมุมตั้งฉากกับเลนส์ก็ดีเนี่ยบางทีแสงอาจจะพุ่งเข้ามาได้นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าบางครั้งท่านตั้งขาตั้งกล้องไว้บนขาตั้งแล้วแสงส่องมาด้านหลังของช่างภาพก็คือส่องเข้าด้านหลังกล้องบางทีท่านแค่เอา ศีรษะของท่านที่กำลังดูช่องมองอยู่อย่างนี้แล้วหลบมาแค่นี้นะครับแล้วกดชัตเตอร์แสงก็เข้าด้านหลังของช่องมองได้ด้วยก็ทำให้เกิดการ flare ขึ้นได้หรือเป็นแสงขาวโพลนขึ้นมาก็ได้
กลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องการโฟกัสกันต่อนะครับ เราได้ทราบในเรื่องของการโฟกัสของกล้องระบบ manual กันไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดคุยกันถึงกล้องระบบ auto focus กันบ้างครับอาจารย์ครับ ทีนี้ เล่าถึงความเป็นมาของระบบ auto focus สักนิดหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์
ครับได้ครับก็
ครับผม
ระบบ auto focus เนี่ยนะครับมีขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อ ความสะดวกของนักถ่ายรูปนั่นเอง
อืม
นะครับในกล้องยุคแรกๆเนี่ยที่ต้องใช้การโฟกัสด้วยมือเนี่ยในบางสถานการณ์หรือบางกรณีแล้วเนี่ยมันก็ออกจะลำบากอยู่เช่นถ่ายรูปกีฬาหรือถ่ายรูปข่าวเงี้ยนะครับต้องคอยหมุนโฟกัสตามวัตถุที่จะถ่ายอยู่เรื่อยๆเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้พลาดได้หรือไม่ก็ล้าได้นะครับก็เลยมีความพยายามที่จะช่วยนักถ่ายรูปในการที่บอกจะทำยังไงให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในกล้องเนี่ยช่วยโฟกัสให้เราได้ไหมนะครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าจะเห็นได้ว่าชัดเจนจริงๆนะครับอย่างเช่นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยซึ่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ก้าวหน้ามามากแล้วเนี่ยนะครับสำหรับกล้อง
ครับ อ่าครับผม อือฮึ ก็คือ ครับ
auto focus หรือเลนส์ auto focus ทั้งหลายเนี่ยก็ยังมีอุตส่าห์มีปุ่มยกเลิก
อืมครับ
นี่ครับอย่างเช่นว่าปุ่มนี้เนี่ยนะครับคือปุ่ม manual ปุ่มนี้คือ auto
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามาเลื่อนมาทาง auto ก็แสดงว่าเรากำลังเลือกเป็นให้เลนส์ตัวนี้ถ้าเป็น auto focus
ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าเราเลื่อนมาเป็น manual เนี่ยนะครับก็จะทำให้เลนส์ตัวนี้เนี่ยกลายเป็นเลนส์ manual
เพื่อเปิดโอกาส
เพื่อเปิดโอกาสให้นักถ่ายรูปเนี่ยช่างภาพเนี่ยโฟกัสเองก็จะเห็นได้ว่าระบบ
ให้ช่างภาพ ครับผม
manual focus นี่ก็ยัง มีชีวิตยืนยาวอยู่มาจนบัดนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบแล้วว่า
อ่า
ระบบ auto focus เนี่ยบางทีแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์
ครับ
ซะทีเดียว
ครับผม
นะครับยังไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวนะครับ
คือโดยส่วนใหญ่คือระบบ auto focus เนี่ยเขาคือถ้าเรากดชัตเตอร์
ครับ
ใช่ไหมครับมันจะทำงานให้เรา
ครับส่วนชัตเตอร์ทำงานให้เราที่บอกว่าไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวไม่เชื่อลองดูสไลด์ที่ปรากฏอยู่ก็จะเห็นได้ว่า
อ่า
อันนี้
ได้ครับ
เป็นข้อยืนยันว่าผมไม่ได้เป็นคนถ่ายเพราะตัวผมเองอยู่ในรูปเดี๋ยวจะหาว่าผมโฟกัสไม่ชัดนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยเวลาเรายกกล้อง
อ๋อครับ
auto focus ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยขึ้นมาถ่ายภาพเนี่ย
ครับ
ทีนี้จะมีปัญหาว่า แล้วมันโฟกัสไปที่ไหนล่ะ
อ่าใช่
ใช่ไหมครับอย่างเช่นรูปนี้เนี่ยจะเห็นว่าเนื่องจากว่ากล้องนี้เล็งไปที่ตัวดอกไม้ก็เลยโฟกัสไปที่ดอกไม้ซึ่งอยู่ข้างหลังของผม
ครับ
ทำให้ตัวผมไม่ชัด ทีนี้เนี่ยจะไปบอกว่าเพราะโฟกัสไม่ชัดก็ไม่ได้นะดอกไม้นี่ก็ชัดมากแล้วนะ
ครับแล้วถ้าโดยปกติถ้าคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านการถ่ายภาพเนี่ยเขาจะรู้ได้ไงครับว่าตอนนี้โฟกัสแล้ว
ก็ ในระบบ auto focus เนี่ยนะครับ
ครับผม
เราจะต้องมีการเปิดใช้งานระบบ
ครับ
auto focus โดยมากแล้วเนี่ย ที่นิยมทำมาในกล้องเนี่ยก็คือการกดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
เมื่อเราถ้าเราใช้ระบบ auto focus อยู่นะครับเมื่อกดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่งเนี่ย กล้องเนี่ยเลนส์เนี่ยนะกล้องกับเลนส์เนี่ยก็จะเริ่มหาโฟกัส
อือหือ
จะสังเกตเห็นได้ว่าเลนส์เนี่ยจะเริ่มมีการหมุนเล็กน้อยแล้วก็เราสามารถมองภาพในช่องมองภาพได้ว่าตอนนี้เนี่ยภาพนั้นเนี่ยชัดตรงจุดที่เราต้องการแล้วหรือยังครับแต่บางทีเนี่ยนักถ่ายรูปเนี่ยในถ้าอารมณ์เร่งๆหรือ
ต้องการแล้วหรืออ่า
รีบจะทำเนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกตตรงนั้นเวลากดปุ่มลงไปครึ่งหนึ่งแล้วกล้องมันโฟกัสให้แล้วก็ run ชัตเตอร์เลยเนี่ยบางทีแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นคือมันโฟกัสไปที่จุดที่เราไม่ได้คิดจะให้มันโฟกัส
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นระบบโฟกัสก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง
แสดงว่าลักษณะของการโฟกัสอัตโนมัตินี่ก็มีแยกออกไปของมันด้วย
ครับใช่มีแยกหลายแบบนะครับ
ใช่ไหมครับ ครับผมเป็น
ครับก็แยกออกมาอย่างเช่นว่าระบบโฟกัสที่เป็นระบบ Active ระบบโฟกัสแบบ
อือฮึ
Active เนี่ยให้จินตนาการเหมือนเรดาร์นะครับตัวกล้องเนี่ยระบบที่ตัวกล้องเองเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณบางอย่างออกไปเพื่อวัดระยะเลยว่าวัตถุที่ต้องการจะใช้เนี่ยจะต้องการถ่ายภาพเนี่ยอยู่ห่างเท่าไหร่
ครับ อือฮึ
นะครับเป็นระบบที่เรียกว่า Active System
ครับ
นะครับสัญญาณที่ออกไปเนี่ยนะครับที่เลือกใช้กันมีอยู่2อย่างก็คือมีสัญญาณอุลตราซาวด์
ครับ
นะครับกับสัญญาณอินฟราเรด แต่ว่าระบบ
อือฮึ
Active เนี่ย ไม่เป็นที่นิยมอีกต่อไปแล้วเพราะว่าการทำงานมันช้า
ครับ ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบ ใหม่ๆของกล้องเนี่ยจะเป็นระบบ passive system
อือฮึ
คือการโฟกัสเนี่ยจะกระทำที่ภายในตัวกล้องอย่างเดียวเลย จะไม่มีการส่งสัญญาณอะไรออกไปนะครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการโฟกัสอัตโนมัติ
ใช่ครับ แล้วก็เนื่องจากกล้องสมัยนี้เนี่ยใช้ระบบ passive system นะครับ
นะ ครับ
เพราะฉะนั้น passive system เนี่ยก็ยังแบ่งออกมาเป็น 2 อย่างอีกนะครับ
อ่าเป็นอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็ passive system แบบแรกเนี่ยเขาเรียกว่า contrast detection
อือฮึ
นะครับ กล้องเนี่ยจะทำการ detect ว่าภาพนี้เนี่ยมี contrast นะครับในภาพเนี่ยนะครับ สูงสุดหรือยัง
อือฮึ
จินตนาการดูเหมือนกับว่าเราถ่ายภาพเส้นสีดำ
ครับ
ถ้าเราโฟกัสไม่ชัดเนี่ยเส้นมันก็เบลอคำว่าเส้นเบลอนี่ก็แสดงว่าดำกับขาวมันปนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็แสดงว่า
อือฮึ ครับ
contrast มันจะต่ำ
อือฮึครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราโฟกัสชัดเนี่ยเส้นก็ดำสนิทแล้วขาวก็ขาวสนิทเนี่ย contrast จะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า contrast detection เป็นระบบ
อือฮึ
การโฟกัสที่ก้าวหน้าขึ้นแต่ว่าระบบนี้เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าเนื่องจากว่าใช้ความ
ครับ
สว่างของภาพเนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับขาวดำเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ ครับ
contrast detection เนี่ยจะไม่สามารถใช้ในที่แสงน้อยได้
อืม
นะครับแสงที่สลัวสลัวไม่ได้ก็เลยเกิดเป็นอีกระบบหนึ่งขึ้นมานะครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบ
ครับ ครับ
phase detection
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นกล้องดิจิตอลสมัยนี้เนี่ยจะมี contrast detection หรือ phase detection phase detection เนี่ยจะดีกว่า contrast ตรงที่ว่าคราวนี้ใช้ภาพเลย
อืม
เอาภาพที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมาวิเคราะห์กันเลยว่าภาพนี้เนี่ยคมชัดจริงหรือไม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพระบบ phase detection เนี่ยก็จึงสามารถแม้กระทั่งโฟกัสในที่สลัวสลัวหรือที่มืดได้ถ้า
ครับ
มี focus assist light อย่างเช่นกล้องดิจิตอลปัจจุบันนี้เนี่ยจะมีปุ่ม
อือฮึ
focus assist จะมีหลอดไฟเล็กๆ ตรงนี้ท่านหลายท่านอาจจะสังเกตเห็นว่าหลอดไฟพวกนี้เนี่ยจะสว่างขึ้นมาในที่สลัวสลัว
อืม
นั่นแหละเป็นตัวช่วยให้ส่งแสงออกไปเพื่อให้ตัว auto focus เนี่ยสามารถจะหาโฟกัสได้
ครับผม ครับ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นก็คือสรุปก็คือว่ากล้องสมัยใหม่ในปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นระบบ
ครับ
Face Detection ซะส่วนใหญ่
มีทั้ง contrast detection แล้วก็ phase detection contrast detection ก็ดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรดีกล้องรุ่นโปรก็จะมี
ก็ดี
contrast detection อยู่
ถ้าเกิดว่าเลือกใช้ล่ะอาจารย์จะเลือก
นะครับ อ๋อเลือกใช่เหรอครับ
แตกต่างจะเลือกยังไงจะเลือกยังไง
ก็ <laughs> ดีทั้งคู่แหละครับแต่ว่ามันขึ้นกับสเปคของกล้องไปดูได้ว่าเขาใช้อะไรนะครับ
ดีทั้งคู่ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเป็น phase detection เนี่ยอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อย
อ๋อ
ระบบโฟกัสอาจจะเร็วได้เร็วกว่า แล้วก็ไม่ต้องพึ่งแสงภายนอก
ครับ
นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับระบบของกล้องสมัยใหม่เนี่ยนะครับกล้องดิจิตอลสมัยใหม่เนี่ยมักจะมีระบบในของการโหมดการตั้งโหมดของโฟกัสหลายรูปแบบมากอาจารย์เดี๋ยวนี้ยิ่งทันสมัยมาก
ครับ ครับ
แบบจับหน้าจับรอยยิ้มจับอะไรท่าทางทั้งหลายแหละให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมได้ไหมครับว่าเป็นยังไงครับผม
ใช่ ได้ครับครับก็ อย่างเช่นว่ารูปต่อไปเนี่ยอันนี้ก็โฟกัสชัดดีแล้วนะทีนี้เนี่ยรูปนี้เนี่ยจะโฟกัสชัดดีแล้วเนี่ยนะครับได้อย่างไรเนี่ยก็สำหรับก็เป็นปัญหาของผู้ผลิตกล้อง
อ่าครับผม ครับ อือฮึ
ปัญหาของผู้ผลิตกล้องว่าเมื่อนักถ่ายรูปเนี่ยเอากล้องของเขาเนี่ยไปใช้งานต่างๆเนี่ยมันจะ detect ว่าภาพคมชัดอย่างไรตรงไหนเนี่ย อันนี้เกิดจากการสำรวจตลาดเลยนะครับว่าคนเราเนี่ยโดยมากแล้วนิยมถ่ายภาพ
ครับ
บุคคล
ภาพตัวเองอะนะ
ภาพตัวเองนั่นแหละหรือภาพแฟนหรือคนในครอบครัวหรือคนรู้จักเนี่ยแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญมาก
คนในครอบครัว ครับผม ครับ
ว่าภาพคนเนี่ยต้องออกมาชัดซะก่อน ก็เลยเกิดเป็นระบบในปัจจุบันนี้ขึ้นมานะครับระบบโฟกัสเนี่ยที่ว่าจะสามารถ
อืม
detect เนี่ยนะครับใบหน้าของบุคคลได้เลยนะครับ การเหตุที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเป็นเพราะว่าในกล้องปัจจุบันนี้เนี่ย มีความสามารถในการคำนวณและประมวลผลเนี่ยสูงมากทำให้สามารถจะวิเคราะห์ภาพได้ทันทีว่า
ครับ
พิกเซลในภาพเนี่ยกลุ่มไหนที่ควรจะเป็นลักษณะของใบหน้าคน แล้วก็เราก็จะ
อืม
มุ่งการโฟกัสไปที่จุดนั้น อันนี้เขาเรียกว่าเป็น face detection
ครับ
นะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่ากล้องเนี่ยมีการประมวลผลที่เร็วมากขึ้นนะในอดีตทำไม่ได้นะ
อืม ครับ
อันนี้เป็น สมการทางคณิตศาสตร์เลยที่ว่าหน้าคนเราควรจะอยู่ตรงไหนนะครับพิกเซลไหนเป็นหน้าคนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อันนี้คือกล้องเขาคำนวณมาให้เราไม่ต้องคำนวณเอง
กล้องจะคำนวณมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้เนี่ยเราต้องเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมา
ครับ
อย่างเช่นฟังก์ชัน face detection นะครับ ทีนี้ก็ หลังจาก face detection เนี่ยเริ่มใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยก็ สำรวจอีกรอบหนึ่งว่า เอ๊ะ การที่บันทึกหน้าคนแล้วเนี่ยคนเราควรจะเวลาถ่ายรูปเนี่ย เราควรจะได้อะไรออกมาอีก ก็ผลตอบรับก็บอกว่าต้องเป็นหน้าคนยิ้ม
อืม
เวลาถ่ายรูปหน้าเนี่ยเรามักจะบอกยิ้มหน่อยแล้วค่อยถ่ายใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางบริษัทกล้องก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นเนี่ยเนื่องจากตอนนี้
อ่าใช่
detect หน้าได้แล้ว ก็ detect ซะว่าหน้านี้กำลังยิ้มหรือเปล่า ก็เลยเกิดเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งขึ้นมา อย่างเช่นในสมัยนี้ที่เราเรียกว่า smile detection smile filter อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ อ่าฮะ
smile shutter อะไรเงี้ยนะครับก็คือว่า จะถ่ายรูปได้ก็ต่อเมื่อ จะลั่นชัตเตอร์ได้ก็ต่อเมื่อหน้ายิ้ม
อืม
หน้ายิ้มนะครับ
ทีนี้ผมเห็นกล้องรุ่นใหม่ๆสมัยนี้มีแบบว่า auto focus แบบเป็น10หน้าเลยอาจารย์
ครับ
อันนี้คือเป็น face detection เหมือนกัน
ก็เป็น face detection คือเริ่มแรกเนี่ยอาจจะ face ได้แค่หนึ่งหรือ2 face นะครับ
ครับ
เพราะว่าการความเร็วยังไม่พอ แต่ปัจจุบันนี้กล้องความเร็วการทำงานสูงขึ้นมากๆเงี้ยอย่างเช่นว่า face detect ได้ 12 face ใน 1 จอพร้อมกันเลยทีเดียวอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เพราะว่าก็คือมันเป็นการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วนอกเหนือจากนี้อีก detect หน้าได้แล้ว detect ยิ้มได้แล้ว
ครับ
ปัญหาอีกอันหนึ่งที่ นักถ่ายรูปหลายคนมักจะเจอกันคือเวลาถ่ายรูปแล้วเนี่ยผู้ถูกถ่ายกระพริบตา
อืม
เคยเห็นไหมฮะกระพริบตาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยนี้ก็จะมี
ครับเคยเห็นครับ
blink detection อีก blink shutter
<laughs> โอ้
คือลั่นชัตเตอร์ลงไปเนี่ยลงตัวหลังที่ลั่นชัตเตอร์เนี่ยถ้าเกิดผู้ถูกถ่ายเนี่ยกระพริบตาพอดีเนี่ย <laughs> ชัตเตอร์จะค้างไม่ยอมให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์
อ๋อ ครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการโฟกัสนะครับ
นะครับ การโฟกัสครับ
ครับผมก็คุณผู้ชมคงจะได้รับเคล็ดลับและความรู้ไปนะครับในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์อภิวัฒน์นุตเวชมากๆเลยนะครับที่มาถ่ายทอดประสบการณ์ในวันนี้ครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมครับ อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิค และก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ต่างๆนะครับที่ดีๆนะครับของวิทยากรแขกรับเชิญของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้เพื่อพัฒนาฝีมือการถ่ายภาพของคุณผู้ชมให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อเราถ่ายภาพได้ดีแล้วนะครับผมก็อยากเชิญชวนคุณผู้ชมด้วยครับเพราะว่าทางรายการเซียนกล้องก็มีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกเช่นกันนะครับสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็มีชื่อว่าแฟนเซียนกล้องคลับครับกิจกรรมนี้นะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับส่งภาพผลงานภาพถ่ายคุณผู้ชมนะครับเข้ามาประกวดกันครับซึ่งเรามีของรางวัลมอบให้คุณผู้ชมประจำทุกครั้งที่เราออกอากาศเลยนะครับสำหรับกติกาก็ง่ายมากๆเลยครับคุณผู้ชมเพียงแค่เขียนจดหมายเข้ามาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะครับจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับแล้วก็ขอให้ส่งรูปถ่ายส่วนตัวเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นหน้าค่าตากันทีมงานก็อยากเห็นหน้าของคุณผู้ชมนะครับว่าเจ้าของผลงานสวยๆแบบนี้คือมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับและที่สำคัญพลาดไม่ได้ก็คือผลงานที่คุณผู้ชมอยากจะร่วมประกวดกับเราครับเป็นภาพถ่ายแนวไหนก็ได้นะครับขอให้เป็นภาพที่สร้างสรรค์นะครับอย่าเป็นภาพที่ผิดศีลธรรมหรือผิดกฎหมายก็พอนะครับส่งเข้ามาจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ไฟล์นามสกุลอะไรก็ได้นะครับหรือจะส่งเป็นภาพถ่ายที่คุณผู้ชมได้อัดมาสำเร็จแล้วเราก็ไม่ว่ากันนะครับส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยครับเพราะเรามีของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นหนังสือความรู้ที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพมากมายแบบนี้แหละครับให้กับคุณผู้ชมนะครับและนอกจากนั้นครับเรามีรางวัลใหญ่มอบให้กับคุณผู้ชมนะครับที่มีภาพผลงานถูกใจคณะกรรมการของเรานะครับก็คือเทปบันทึกนะครับรายการเซียนกล้องของเราเนี่ยนะครับเราจะมอบให้คุณผู้ชมทุกตอนเลยนะครับแหมน่าสนใจมากแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมถ่ายภาพเข้ามาร่วมกันเยอะๆนะครับสำหรับที่อยู่ที่ให้ส่งเข้ามานะครับก็คือรายการเซียนกล้องนะครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ครับผมสุดท้ายนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่พลาดการชมรายการไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตามนะครับอยากชมรายการย้อนหลังนะครับหรืออยากได้ข้อมูลจากทางรายการเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.etvthai.tv ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการเซียนกล้องแล้วล่ะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ